สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะก็ไม่ได้มาอะไรนะครับผมนะแต่เขาเรียกว่าอะไร เอ่อเขาเรียกว่าการทดสอบด้วยป่ะนะครับผมนะก็คือ มันมีเว็บหนึ่งนะครับผมนะเว็บเกี่ยวกับ ROV นี่แหละนะครับมาติดต่อมาจ้างผมเอาเพื่อนยังไงนะมาจ้างผมนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นเว็บเกี่ยวกับการสุ่ม skin นะครับผมนะเอ่อ ROV อะไรพวกนี้นะครับผมนะแบบว่าผมก็มองดูว่าเฮ้ย มัน มันดูแปลกๆอ่ะเอาง่ายๆนะครับผมนะก็คือ มันแปลกๆยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมนะก็คือผมคุยกับเจ้าของเว็บนะฮะเขาบอกว่าให้ผมเนี่ยไปสุ่ม skin ให้ดูนะครับแล้วก็เขาจะทำการแบบได้ skin อะไรประมาณนี้ใช่ไหมสมมติว่าผมสุ่มได้ skin เขาจะทำการแบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไร อธิบายไม่ถูกอ่ะไอ้เหี้ยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะเออผมอธิบายไม่ถูกจริงผมงงมากนะคือแล้วคือที่เขาอธิบายมาคือมันแบบ มันมีช่องโหว่แบบเยอะแยะมากอ่ะมันเอาง่ายๆคือมันแบบว่ามันไม่น่าเชื่อถือนะครับผมนะเออพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับผมนะก็คือเดี๋ยวมาให้ดูนะหน้าตาเว็บเป็นไงนะครับผมเนาะ ก็ระวังกันด้วยกันแล้วกัน โอเคนะก็รูปร่างหน้าตาก็เป็นเว็บนี้นะครับผมอันนี้คือผมมาชิงอัดคลิปก่อนนะคือผมยังไม่ได้รับตังค์การโปรโมทเลยนะครับผมนะคือผมยังไม่ได้รับคือผมคิดว่า มันมันต้องใช่สิ่งที่ผมคิดแน่นะครับผมนะแต่ผมไม่อยากจะพูดนะครับผมนะก็คือผมแอบอัดคลิปก่อนนะครับผมนะก็คือผมยังไม่ได้รับตังค์นะอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นการทดสอบไปเลยนะอันนี้คือเป็น ไอ ดี เป็น ไอ ดี ที่เขาอ่าที่ผมสมัครนะแล้วเขาก็ขอไอ้ตรงนี้ผมนะครับผมนะเขาเรียกว่าผู้หมายเลขใช้งานนะครับผมนะหมายเลขผู้ใช้งานบัญชีแล้วเขาจะ add ตังค์ให้นี่ครับผมนะ add ตังค์เข้ามาสามร้อยบาทนะครับเห็นปะ คือ แล้วคือบวกกับที่ผมไป ค้นหาแอปหรือว่าค้นหาศึกษาเว็บนี้ดูนะก็มีหลายคนเขาบอกว่า เออสุ่มไม่ได้ของหมดอะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมนะหลายคนมากนะสุ่มไม่ได้อะไรของมันหมดอะไรอย่างนี้ก็คือสุ่มไม่ได้เอาง่ายๆนะแต่ สังเกตดูคือพวกเอ่อ YouTube หรืออะไรพวกนี้นะครับที่แบบว่ามีคนมาโปรโมทเว็บอะไรอย่างนี้นะครับสุ่มได้กันหมดเลยเฮ้ย ผมก็เลยแบบเกิดความคิดเห็นว่าหรืออาจจะเป็นเพราะว่า ไอ ดี พวกนี้มันเป็น ไอ ดี หน้าม้าวะคือระบบเขา add ให้มันสามารถสุ่มได้และ อ่า ไอ ดี อื่นๆไม่สามารถสุ่มได้อะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ผมอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดเท่านั้นนะครับผมนะเดี๋ยวต้องมาเราดูดีกว่านะว่าสิ่งที่ผมคิดถูกหรือเปล่านะครับผมนะฮะ โอเครางวัลเข้าสู่ระบบนะครับผมนะนี่โอ้เว็บดีโหห้าเครดิตรางวัลที่หนึ่งนะโอ้โห โอเครับรางวัล เชี่ยนะครับผมนะโอเค ซึ่งเขาบอกว่านี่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 สุ่ม skin นะครับผมนะเห็นว่าสุ่มคูปองสุ่ม skin มีหมดนะครับผมนะนี่ครับผมมีสุ่ม skin rare นะครับผมนะเออแต่ถ้าให้ผมเดานะ ไอ ดี ธรรมดาหรือรหัสธรรมดาที่แบบว่าไม่ใช่รหัสของหน้าม้าผมพูดงี้ดีกว่านะครับผมนะสามารถสุ่มได้ตรงนี้แต่ว่าถ้าเป็น skin ธรรมดาที่ไม่ใช่ของหน้าม้าไม่สามารถสุ่มมันนี้ได้แต่ ไอ ดี ของผมเป็น ไอ ดี ของหน้าม้าเข้าใจปะนะครับเพราะว่าเจ้าของเว็บเขา add ให้ผมแล้วนะครับผมนะเพราะว่าเขาจะมาจ้างผมเขาจะมาจ้างให้ผมโปรโมทนั่นเองแต่ว่าผม จับผิดสังเกตได้นะฮะผมก็เลยมาอัดคลิปนี้ก่อนโอเคเดี๋ยวมาลองดูนะสุ่ม skin rare นะครับผมนะฮะนี่เลย ดูดิก็คือเว็บมันดูแบบ คือมันดูเวอร์มากนะครับผมนะคือแบบไม่มีอัตราเกลือเลยนะครับผมนะคือหน้าเว็บเขาบอกว่าสุ่มได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะเนี่ยสุ่มได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สุ่มคูปองก็ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเข้ามาดูข้างในเนี่ย มันแค่เก้าสิบเก้าเครดิตเองคือมันราคามันถูกมากอ่ะ เออมันมันเป็นไปมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเว้ยแล้วผมก็เลยสงสัยว่าเขาบอกว่าถ้าสุ่มได้ปุ๊บเขาจะมันจะส่ง ไอ ดี มาให้อะไรอย่างงี้เออมันก็อาจจะเป็นไปได้นะมันมีแค่ ไอ ดี นั้นอะไรอย่างงี้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวไม่พูดรำเองนะเดี๋ยวมาลองดูดีกว่านะครับผมเนาะ แลกรางวัลนี่นี่สุ่มสุ่มรางวัลอะ เชี่ยระบบนี่ครับผมนะยินดีด้วยนะครับผมนะเขาได้ผมได้แล้วว่ะทุกคน ไอ้เชี่ยแต่ไม่รู้จะได้จริงหรือเปล่านะเขา ไอ ดี หลักพันเขาบอกอย่างนี้นะตรวจสอบข้อความ นี่เลย ไอ ดี เกม ROV นะครับผมนะนี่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  นี่เขาบอก ไอ ดี นี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปดูนะครับผมนะดูว่ามันได้จริงหรือเปล่า ไม่ถูกต้องว่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้น เห็นปะคือเว็บมันแบบมันไม่ค่อยน่าเชื่อถืออ่ะเออ ผมก็เลยแบบ สงสัยเนี่ยนี่ผมใส่ผมก๊อปปี้วางแล้วคือมันไม่มีทางผิดแน่นอนนะครับผมนะหรือว่าเป็นรหัสเฟซวะ เป็นไปได้ ลองล็อกอินก่อน เนี่ยไม่ถูกอยู่ดีเข้าไม่ได้นะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาลองเข้าสู่รหัสเฟซดูนะครับผมนะฮะ เฟซก็เข้าไม่ได้ก็คือไม่ต้องไปอะไรมากแล้วขนาดเฟซก็เข้าไม่ได้คือการล็อกอินของ ROV มันก็ต้องล็อกอินเฟซอยู่แล้วนะคือมันจะเชื่อมเฟซให้อยู่เลยถ้าค่าขนาดเฟซล็อกอินไม่ได้ก็ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอ่ะเออนะครับผมนะอย่างที่เห็นคือ ไอ ดี มันเข้าไม่ได้เว้ยเนี่ยคือผม ก็ก็ดูกันเองกันแล้วกันนะผมไม่พูดกันแล้วนะเว็บมันเป็นยังไงนะครับผมนะฮะ เออโอเคเดี๋ยวผมจะลองสุ่มอีกรอบกันแล้วกัน อันนี้คือสุ่มได้ใช่ไหมเดี๋ยวสุ่มได้โอเค เว็บ next thing ได้สุ่มได้ คือสุ่มได้ปกติใช่ไหมเพราะ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี หน้ามานะครับผมนะโอเค ไปดูข้อความดูว่าดูรหัส เป็นอะไร เป็นอีเมลอีกแล้วอ่ะอีเมลน่าจะเฟซป่ะเดี๋ยวลองเฟซก่อนกันแล้วกันนะทุกคน เนี่ยเฟซก็ล็อกอินไม่ได้เว้ย ไอ้คือ what อะไรอ่ะ โอเคฮะเดี๋ยวเราลองเข้า ทางของ Garena ดูนะฮะเผื่อมันจะเข้าได้นะครับผมนะฮะอันนี้เป็น ไอ ดี สองนะครับผมนะ ไอ ดี แรกเข้า Garena กับเฟซก็ไม่ได้ ไอ ดี สองก็เข้าเข้าทาง Garena กับเฟซก็ไม่ได้เหมือนกัน โอ้โห โอเคฮะดูฮะผมทักไปบอกว่าพี่มันเข้ารหัสไม่ได้ครับแล้วเขาตอบมาว่าไงรู้ไหมเขาตอบว่าครับตัดแค่นี้แล้วเอาเอาคลิปพี่ไปพูดต่อเลยแล้วก็ตัดจอเนี่ยเห็นปะคือไอ้เหี้ยแค่นี้ไม่ได้คือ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 อะไรอะไอ้เหี้ยคือกะจะให้กูหลอกคนดูว่างั้นไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยคือผมเข้าไปดูโปรไฟล์พี่เขาแบบว่าพี่เขาแบบดูดีมากเลยนะคือแบบว่าใส่ชุดสูทแบบอยู่ดีกินดีมากผมไม่คิดว่าเขาจะ ทำทำอะไรแบบนี้เพื่อมาหลอกเด็กอะไรเงี้ยมันมันไม่ควรบอกว่าอันนี้คือผม ผมให้ Garena เขาจัดการเองก็แล้วกันนะผมไม่อยากจะยุ่งว่ะจริงๆนะ ก็อย่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมนะฮะเออ ให้แบบโอเคเดี๋ยวผมจะ ผมผมปล่อยแล้วผมให้ทุกคนคิดเอากันแล้วกันนะอืม ว่าเป็นยังไง อันนี้คือแบบว่าเป็นการตัดต่อแล้วคือเพื่อหลอกคนดูชัดๆแล้วนะอันนี้เดี๋ยวผมจะลองไปสมัครอีก ไอ ดี นะครับผมนะแล้วก็ไปลองสุ่มดูแล้วผมจะยอมเสียค่าโง่ด้วยไอ้เหี้ยเราดูไปสุ่มดูว่าจะสุ่มได้เปล่านะที่แบบมันไม่ใช่ ไอ ดี ของหน้าม้านะโอเคเดี๋ยวไปลองดู โอเคตอนนี้ก็อยู่อีก ไอ ดี ไปที่เรียบร้อยนะอันนี้ก็ผมสมัคร ไอ ดี มานะครับผมนะเป็นแบบเลิฟศูนย์ศูนย์ห้านะครับผมนะแต่อ่าอันนี้เป็น ไอ ดี อีก ไอ ดี นะครับผมนะเอ๊ะ ที่ไหนวะ อันนี้เป็น ไอ ดี หน้าม้านะครับผมนะนี่เป็น SeeKerTV นะอันนี้ ไอ ดี หน้าม้านะครับผมนะแล้วอันนี้คือเป็น ไอ ดี เอ่อที่ไม่ไม่ใช่หน้าม้าผมจะลองดูนะเป็น ไอ ดี แบบผู้เล่นทางบ้านเลยผมจะลองดูลองเติมดูเฮ้ย เติมเงินร้อยห้าสิบบาทรับเลยเครดิตคูณสองเนี่ยดูดิชื่อมันคือมันมันมันหลอกมากอ่ะคือมันมันหลอกขายมากอ่ะนะครับผมนะเออเดี๋ยวเราดูนะเดี๋ยวผมลองดู กูยอมเสียค่าโง่เลยก็แล้วกันนะครับผมนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมนะผมใส่เสียค่าโง่ให้ทุกคนนะครับผมนะฮะก็แชร์ให้มันเยอะๆก็แล้วกันนะก็ ใครที่แบบเคยสุ่มเว็บนี้แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกมาด้วยนะว่าเป็นยังไงนะฮะโอเคเดี๋ยวไปลองดู โอเคอะไรเนี่ย เติม wallet เพื่ออ่าน เฮ้ยอะไรวะ โอเคมาแล้วนะครับผมนะผมไปดูมานะครับวิธีการเติมเงินนะไอ้เหี้ยกูต้องไปดูวิธีไอ้เหี้ยเอ้ยสอนหลอกหลอกกูอะไรอย่างเงี้ยก็เอาลิงก์นะครับผมนะก็คือแปะเป็นคูปองนะครับเป็น gift money เป็นคูปองแล้วคือเขาคนคนที่คลิกลิงก์เนี่ยจะได้ตังค์เราไปนะครับเอาประมาณว่าคือถ้าเป็นปกติถ้าจะโอนเงิน TrueMoney มันจะมีเบอร์ใช่ไหมมีเบอร์แบบว่ามันตามตัวง่ายไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบทำอย่างงี้มันจะตามตัวยากอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดคดีนะผมไม่เกี่ยวนะนี่แค่พูดถึงเฉยๆโอเคเดี๋ยวไปลองดูว่าจะได้ป่ะ อ่านี่ได้แล้วนะครับผมนะฮะนี่เชี่ยได้สามร้อยนะครับเดี๋ยวลองดูไอ้ที่กูยอมเสียตังค์เลยนะครับผมนะสุ่ม skin นี่เมื่อกี้ผมสุ่ม skin rare ตรงนี้ใช่ป่ะนะครับ ไอ ดี ไอ ดี หลักนะฮะ ไอ ดี หน้าม้าเดี๋ยวดูรอบนี้ผมจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับผมเนาะ เห็นปะ เห็นเลยปะ แค่นี้ก็รู้แล้วเว้ย <laughs> แค่นี้ก็รู้แล้วไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะครับผมนะของรางวัลออกครบหมดแล้วนะครับผมนะเห็นปะ ผมสูบอีกเลย เดี๋ยวเมื่อกี้ผมได้แล้วใช่ปะได้แล้ว เดี๋ยวลองดู เนี่ยไม่ได้ไม่ได้สักไม่ได้สักอัน ผมบอกเลยว่าไม่ได้ สุ่มให้ตายสุ่มแม่งทั้งวันก็ไม่ได้ผมบอกไว้เลย อันนี้คือ ไอ ดี ที่ไม่ใช่นามานะครับผมนะนี่ได้แล้วได้ได้แล้วมาอีกก็คือหมด คือเขาบอกของออกออกครบหมดแล้วเดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวไปดู ไอ ดี หลัก ไอ ดี ไอ ดี เอ่อ ไออะไรนะ ไอ ดี หน้าม้าเออเดี๋ยวไปดู ไอ ดี หน้าม้านะอันนี้ SeeKerTV ไอ ดี หน้าม้านะครับผมนะเดี๋ยวไปดู เอ่อ สุ่มดูนะดูนะ <laughs> ดูนะ เนี่ยแค่นี้ก็รู้แล้วเว้ยเนี่ยได้แล้วด้วยเมื่อกี้อ่ะ ดูดิ คือ ไอ ดี ไอ ดี ไอ ดี ที่ไม่ใช่นามาสุ่มได้แล้วก็ไม่ได้ โอ้โห เหลือจะเชื่อ กู โอเคเอาเป็นว่า ผมไม่ขอพูดต่อกันละกันทุกคนก็คิดกันเองกันละกันนะครับผมนะว่าเว็บนี้เป็นยังไงนะครับผมนะก็ ดูดิส่ง ไอ ดี มานะครับใส่แม่งทั้งวันก็ไม่ได้ผมบอกไปเลยนะครับผมนะเออก็ ใครที่ลองสุ่ม ไอ ดี เอ๊ะหรือว่าเคยเคยลอง เสียค่าโง่เอาพูดง่ายๆเสียค่าโง่ของอ่า ของเว็บนี้ไปแล้วก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมนะฮะเออผมเชื่อได้เลยว่า ไม่มีใครได้สักคนนอกจากหน้าม้าพูดงี้ดีกว่านะครับผมนะเอาว่าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบาย